รวบตึงมาให้แล้ว ร้านเด็ดริมทางตัวเมืองลพบุรี อร่อยถึงใจสบายกระเป๋า สตาร์ทที่ตลาดบนเมืองปาท่องโก๋จิ๋วสังขยา ร้านเปิดบ่ายแก่ๆขายมายาวนานปาท่องโก๋จิ๋วน่าเอ็นดู กรอบนอกหนึบในจิ้มกับสังขยาทำเองหอมเข้ม กินตอนร้อนๆหูฟินครับเลี้ยวเข้าซอยมาหน่อยจะเจอข้าวเหนียวปิ้ง ร้านเนี้ยเด็ดปิ้งร้อนๆถึงไฟข้าวเหนียวนุ่มหอมมันเกรียมนิดๆอร่อยไม่ธรรมดาในราคา 5 บาท ถูกแบบต้องโกยอะเดินต่อทะลุไปจนเกือบถึงตลาดล่าง ร้านสมพรขายปลาส้มส้มฟักปลาร้าร้านเนี้ยซื้อประจำของดีมีคุณภาพอร่อยไว้ใจได้ ไปต่อที่ท่าโพตรงข้ามศาลหลักเมือง ไส้กรอกชุบแป้งทอดร้านป้าใหญ่ เริ่มขายช่วงบ่ายๆ เปรี้ยวกำลังดีไส้เป็นข้าวหมูวุ้นเส้นแป้งกรอบกินแกล้มกับพริกทอดกะหล่ำปลีหยุดไม่อยู่เลย ของทอดมันฮิวใจจ้า ไปต่อที่สวนราชานุสรณ์ป้าตาลูกชิ้นทอด เริ่มขายช่วงบ่ายถึงเย็น มีครบทุกแบบเลย ทั้งหมูเนื้อปลาไก่ไส้กรอกเกี๊ยวทอดปลาทอดใหม่ๆจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มสูตรเด็ดเข้าไปหูยแซ่บครบรสไม้ละ 10 บาท ไปลัดล้อแถววงเวียนสระแก้วกันหน่อย ขนมโตเกียวลุงเขียวหน้าบขสแต่ก่อนเป็นร้านรถเข็นขายหลังโรงเรียน ตอนนี้มีหน้าร้านขายตอนกลางวันแล้ว ชิ้นใหญ่คล้ายๆเครปเลยไส้มีเพียบทั้งข้าวหวานพริกเผาทำเองโคตรดีอะร้อนไม่ไหวขออะไรเย็นๆชื่นใจหน่อย เก๊กฮวยปั่นที่ร้านรัตนเจริญทรัพย์สเลอร์ปี้แบบคลาสสิกในร้านโชห่วยเก๋าๆแก feel มันได้หอมหวานสดชื่นชุ่มคอราคาน่ารัก เดินเลยมาหน้ามินิบิ๊กซีของเด็ดมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ทุเรียนโปะไอติมกะทิสดสองร้านนี้ขายติดกันพอดีเป็นอะไรที่win-win คนกินก็ฟินด้วย ย้ายมาที่แถววงเวียนพระนารายณ์ทางจะไปป่าหวาย ไก่ย่างบ้านชอ ย่างกันร้อนๆควันขโมงขายดีดี จุดเด่นตรงที่ไก่ย่างเนื้อนุ่มหมักเครื่องเทศเข้มข้นโปะกระเทียมมาแน่นๆ หวานนำเค็มนิดๆ อร่อยแบบน้ำจิ้มไม่ต้อง ร้านชอซาลาเปาอยู่แถวสาย 2 อร่อยทั้งหมูสับไข่เค็มหมูแดงถั่วดำไส้ครีมไส้ช็อกโกแลตไส้แน่นๆ รสชาติเข้มข้น ราคามิตรภาพสุดๆ ช่วงต่อไปเอาใจคนชอบเดินตลาดโต้รุ่ง โรตีอมตรสอยู่โต้รุ่งริมทางรถไฟ เป็นร้านที่ไม่เคยเงียบเหงาเพราะลูกค้ามุงตลอด โรตีแป้งนุ่มหนึบมีแทบทุกไส้เอาใจคนทุก gen หวานฉ่ำชื่นใจจริงๆ แล้วบัวลอยไฮเทคข้างร้านหอคือดีอะกินข้าวต้มเสร็จแนะนำว่ากินต่อเลยค่ะ ไม่ต้องรอ หมดเร็วด้วยนะจะบอก น้ำกะทิเข้มข้นหอมมันใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนมาด้วยโต้รุ่งอีกที่คือตรงสระแก้ว ร้านขนมคุณยายต้อยมีเครื่องให้เลือกเยอะมาก น้ำกะทิสดหอมหวานเย็นสดชื่นสุดๆ ไอติมกะทิก็อร่อยนะ สาแก่ใจกันไหมทุกคน ใครรู้ร้านเด็ดตรงไหนอีกแวะมาบอกกันหน่อย ของอร่อยยังมีอีกเยอะ ชวนเพื่อนไปกินกัน